เบส รักวนีควงคู่จิ้นหนุ่มหล่อแพทริก ปวริศร่วมยินดีงานแต่งเมไฮโซบิ๊กงานนี้แฟนๆรอลุ้นเปิดตัวสนั่นถือได้ว่าเป็นคู่จิ้นที่ฮอตอยู่ณขณะนี้เลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงยูทูบเบอร์สาวเบส รักวนี หรือเบสคำสิงห์กับหนุ่มหล่อไฮโซแพทริก ปวริศที่แฟนๆต่างรอลุ้นสถานะให้เป็นแฟนกันสักที เพราะทั้งคู่มักจะมีโมเมนต์น่ารักๆให้ได้ฟินจิกหมอนกันอยู่ตลอดต่อมาทางเบส ได้ไปออกงานแจกปฏิทินช่องวัน 31 กระทั่งจนจบงานด้านแพทริก โผล่มาเซอร์ไพรส์โฮ่กำลังใจหอบดอกไม้ช่อโตสีชมพูแถมตรงกลางช่อยังเป็นดอกกุหลาบสีแดงที่วางเป็นรูปตัวบีอีกด้วย เบสควงคู่แพทริกร่วมยินดีงานแต่งเมไฮโซบิ๊กเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาเป็นฤกษ์งามยามดีที่ทางเมพิชชนาธกับแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊ก อัครวัฒน์ได้ควงคู่เข้าสู่ประตูวิวาห์ทั้งพิธีไทยจีนสุดอลังการท่ามกลางเพื่อนๆในวงการ ที่ร่วมเดินทางมาเป็นสักขีพยานรักรวมไปถึงด้านเบสก็ได้คงหนุ่มแพทริกร่วมยินดีงานแต่งเม ด้วยเช่นกันโดยเธอได้ออกมาโพสต์ภาพร่วมเฟรมเจ้าบ่าวเจ้าสาวซึ่งถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าเธอได้แปะภาพแชทที่คุยกับเมไว้ว่าและอยากบอกว่าพี่เชียร์คนที่ชื่อแพทริกนะ ชวนมางานด้วยได้นะ CUTML จาด้านเบสได้ระบุข้อความเพิ่มเติมเอาไว้ว่าชวนมาแล้วนะพี่เมย์ ดีใจด้วยนะคะพี่เมย์สวยมากทำเอาแฟนๆแห่กดไลค์รัวแถมกรี๊ดกันสนั่นลั่นบ้าน และงานนี้จะเป็นการเปิดตัวของทั้งคู่หรือไม่ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไป